เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
เปิดสายไปที่อาจารย์พรชัยเทพปัญญาครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณรัตพงศ์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ประเด็นใหญ่สัปดาห์นี้อาจารย์ครับ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้คงไม่พ้นศึกใหญ่ระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์อาจารย์มองแง่มุมไหนได้บ้างครับ
คือ ผมมองว่า ว่าว่าจบยังไงดีกว่าดีไหม
เอาครับอาจารย์ โอ้โหอาจารย์มองตอนจบเลยฮะ
เอาตอนจบเลย
จบยังไงครับอาจารย์
คืออย่างนี้ เรื่องสงครามเนี่ยมันจบได้สองวิธี
ครับ
อันแรกก็คือมีผู้แพ้ผู้ชนะ
ครับ
อันที่สองก็คือด้วยการเจรจา
ห้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยสองวิธีเนี่ยผมดูสถานการณ์ตอนนี้แล้วเนี่ยเรื่องเจรจานี่ตัดไปเลย
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีผู้แพ้ชนะสันติภาพถึงจะเกิดขึ้น
โอ้โหอาจารย์ครับอืมอืมอืม
ไม่งั้นมันยืดเยื้อเหมือนยูเครน
ครับ
คุณรัฐบอกเห็นไหมยูเครนรบมากี่ปีแล้วล่ะ
ห้าห้า
ปีกว่าจะสองปีแล้วยังไม่มีผู้แพ้ชนะนะ
ครับ
ความเจ็บปวดก็มีอยู่เรื่อยๆถูกไหมครับ
ห้า
ทุกอย่างมันก็ชะงักงานไปหมดเพราะฉะนั้นสงครามเนี่ยถ้าจะดีที่สุดเนี่ยเกิดเร็วจบเร็ว สันติภาพตามมา
โอ้อาจารย์และอาจารย์มองว่าคราวนี้ใครจะแพ้ใครจะชนะครับอาจารย์
คือถ้าปราศจากการแทรกแซงเนี่ย
ฮะ
นะครับสู้ตัวตัวเนี่ยนะครับหมายความว่าตัวตัวระหว่างกลุ่ม
ครับ ฮะ
ฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยก็ผู้ชนะก็อิสราเอลอยู่แล้ว
ครับ อ่าเข้าใจครับอืม
ถูกไหมมันมันมันชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ
ถ้าปิดเกมเร็วเนี่ยสันติภาพเกิดเร็วประชาชนก็จะเป็นสุขเร็ว
ครับ
ถ้าปล่อยให้สงครามยืดเยื้อสู้กันไปสู้กันมามันก็ล้มตายทั้งสองฝ่ายไอ้ไอ้ตรงนี้มันมันมันจะเป็นปัญหา ตอนนี้ ยู เอ็น ก็เสือกระดาษ
ฮะ
พูดใครไม่เชื่อ นะครับ
ครับ
มันมันมันก็จะไม่สามารถแก้ไขได้เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าเหตุการณ์ตอนเนี้ยตอนเช้าเนี่ยนะครับเหตุการณ์ก็คือ อิสราเอลเนี่ยบุกเข้าไปใน กาซาแล้ว
อือฮึ
ถ้าปิดเกมเร็วก็จบ
ฮะ อาจารย์ครับ คือแน่นอนว่าอิสราเอลตอนนี้บวกอเมริกา ในขณะที่ฮามาสเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าตอนนี้ตั้งรับอยู่ในฉนวนกาซา แล้วก็บุกแน่ๆ ก็บุกแล้วอย่างที่อาจารย์ว่า คือเข้าไปสุดท้ายก็กองกำลังติดอาวุธที่อยู่รอบๆบริเวณ นั้นทั้งหมดเนี่ยก็จะก็จะลุกขึ้นรบกับอิสราเอลด้วยเช่นเดียวกัน ยังตามมาด้วยว่าอิหร่านจะเข้าร่วมไหม แล้วก็ประเทศที่เป็นชาติมุสลิมต่างๆ จะเอายังไง ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าในเบื้องต้นเนี่ยอยากจะให้เกิดสันติภาพ แต่ก็ไม่รู้ความกดดันของสงครามมันคงไม่จบเร็วนะอาจารย์ คือมันจบมันจบเนี่ยมันอาจจะจบว่า ว่าฮามาสเนี่ยก็คงถูกฉนวนกาซาคงถูกถล่มแต่ว่าไอ้ไอ้กองกำลังอื่นๆที่มันเกิดเป็นเหมือนกองโจรนะฮะอาจารย์อันนี้หมายถึงว่าการรบนอกแบบนะฮะมันเกิดขึ้นตามมามันก็กลายเป็นเรื่องยืดเยื้ออยู่ดีครับอาจารย์ครับ
คือผมผมผมเชื่ออย่างนี้นะทฤษฎีของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย
อืม
คุณวาพงศ์ทุกประเทศเนี่ยมีอยู่ทฤษฎีเดียว
ครับ ครับ
national interest
คือผลประโยชน์ของชาติตัวเองอืมอืมอืม
ใช่ ใช่ อิหร่านเนี่ยถ้ามายุ่งคุณก็ยุ่งไม่ได้เต็มตัวหรอกเพราะว่าคุณจะเดือดร้อน
ห้าครับครับ
ถูกไหมประชาชนล้มตายได้เกิดมีสงครามขึ้นมาล่ะใครรับผิดชอบ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ไม่เท่าเสียเขาไม่เข้า
ห้า
อาจจะข้างนอกข้างในเสมอนอก
เสมอนอกอ่าอาจจะแอบเชียร์อยู่ข้างนอกอืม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 
นะครับอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับและการที่อเมริกาเข้ามาเนี่ยหมายความว่ามันก็เป็นการปรามไอ้พวกที่จะมายุ่ง
อืม
เอาเรือรบมาสองลำแล้วตอนนี้จอดไว้
ห้า ครับ
ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับว่าเฮ้ยอิหร่านจะยุ่งนะ
อืม
ยุ่งอาจจะเจอจรวดจากเรือรบเนี่ยลงกรุงเตหะรานก็ได้
ห้าห้าห้าครับ
นะครับไอ้นี่ความหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยอิหร่านผมว่าเขาก็ก็ต้องคิดผลประโยชน์ของของของประเทศชาติเขาเนี่ย
ครับ ห้า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาการที่จะมายุ่งโดยตรงส่งกำลังเข้ามาด้วยอะไรอย่างผมไม่เกิดขึ้น
อืมครับ
นะครับเพราะนี่จะเป็นเรื่องของอาวุธเรื่องยุทโธปกรณ์กำลังทรัพย์เรื่องอะไรเนี่ยอันนี้ไม่สามารถจะทราบได้
ห้า
เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับส่วนส่วนส่วนกลุ่มไอ้แนวร่วมย่อยๆกลุ่มนู่นกลุ่มนี้เนี่ย ผมว่ามัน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  มัน ไม่เยอะเกินที่จะสามารถที่อิสราเอลสามารถที่จัดการได้
อืมฮึอืมฮึโอ้อาจารย์กำลังเล่าถึงอดีตหรือเล่าถึงปัจจุบันครับผมนึกถึงสงครามหกวันตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่ใช่ใช่
คือตอนนั้นเหตุการณ์แบบนี้
คราวนั้นรบตั้งแต่นะจอร์แดนอียิปต์ใช่ไหม
ใช่มาหมดอาจารย์ซีเรียตอนนั้นมากันหมด
ใช่
โอ้
ครับ
มากันหมดหมายความว่าบริเวณนั้นแล้วก็แล้วก็ช่วยปาเลสไตน์แล้วสุดท้ายเนี่ยอิสราเอลบวกอเมริกาเนี่ยเขาก็รบชนะไปในหกวันนะอาจารย์แล้วทำให้กินพื้นที่ได้ฉนวนกาซาได้อะไรต่ออะไรไปหมดนะแล้วก็ทำให้ยังเกิดเป็นปัญหาในถึงถึงทุกวันนี้ไอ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 ้การก่อการร้ายมันก็ไม่เคยจบสิ้นจนมาถึงทุกวันนี้มันจะกลายเป็นภาพซ้ำเดจาวูไหมอาจารย์
มันมันน่ามันน่าจะเป็นเป็นเป็นเช่นนั้น นะครับ
ฮะ ฮะ
ทีนี้เนี่ย สิ่งที่อันหนึ่งเนี่ยผมว่าอิสราเอลเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยควรจะเปิดโอกาสให้คนที่เขาอพยพเข้าไปอียิปต์ได้นะ
อาอาระเบียงมนุษยธรรมต่างๆที่เราพูดกันอืม
อันเป็นที่ทางควรจะเกิด คือคุณคุณอย่าไปเอาความแค้นคุณสุดโต่งไปจนกระทั่งไม่มีความ อะไรเหลือความเป็นผู้เจริญศิวิไลเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้
ห้า
ถูกไหมคุณจะเอาตาต่อตาฟันต่อฟันกฎหมายฮัมมูราบีสมัยโบราณมาใช้ในยุคนี้ไม่ได้
ครับ ห้า
ภาพลักษณ์การยอมรับนานาชาตินานาประเทศเนี่ยมันก็ไม่มี
อืมอืม
เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยคุณก็ต้องเปิดระเบียงมนุษยธรรมให้เขาทหารคุณจะรบกันก็รบกันไป
ครับ
ให้ประชาชนลูกเด็กเล็กแดงย้ายเข้าไปอยู่ในอียิปต์ไปสร้างอะไร พลัดถิ่นกลุ่มพลัดถิ่นให้มีที่อยู่อาศัยให้ชาวต่างชาติเข้าไปช่วยได้ในในตรงนั้นควรจะเปิดทางให้
ห้า ห้า ครับโอ้อาจารย์เล่า
ให้ประชาชนอพยพ
เรากำลังพูดกันเหมือนอดีตเหมือนเลยจริงๆก็คือ เอาล่ะด้วยกองด้วยกำลังเนี่ยด้วยกำลังทหารด้วยด้วยศักยภาพในการรบเนี่ยยังไงแล้วเอ่ออิสราเอลบวกอเมริกาเนี่ยมันได้เปรียบหลายขุมเหลือเกินอาจารย์เหมือนกับในยุคที่แล้วมันก็เป็นแบบนี้แล้วมันก็เกิด พี แอล โอ พี แอล โอ แต่ก่อนก็เริ่มต้นด้วยการเป็นผู้ก่อการร้ายเหมือนกันเนี่ยจี้เครื่องบินกันอุตลุดสุดท้ายยาเซอร์อาราฟัตคือสุดท้ายแล้วสู้ไม่ได้ก็เลยกลายเป็นเจรจาพอเจรจาเสร็จฝั่งที่ พี แอล โอ พยายามจะเจรจาตั้งรัฐมันก็เกิดฮามาสขึ้นอาจารย์ก็เกิดคนที่ใช้ความรุนแรงของปาเลสไตน์เกิดขึ้นเป็นอีกกลุ่มหนึ่งฮามาสเองก็เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นนักการเมืองก็เลือกตั้งชนะในกาซารอบนี้ถ้าฮามาสแพ้ก็อาจจะกลายเป็นมนุษย์ที่เหมือนกับ พี แอล โอ คือกลายเป็นเจรจาแล้วมันจะเกิดกลุ่มใหม่ขึ้นมาทดแทนไม่จบไม่สิ้นไหมฮะ
คือไม่จบไม่จบ
โอ้
นะครับคือตราบใดที่เขายังสถาปนาเป็นประเทศไม่ได้เนี่ยมันไม่น่าจะจบนะ
ห้าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้มันต้องมีการยอมรับด้วย นะครับว่าปาเลสปาเลสไตน์เนี่ยให้เป็นประเทศขึ้นมาไม่ให้เป็นรัฐปาเลสไตน์ไม่รู้อยู่ตรงไหนยังไง
ฮะ อืมฮึ
มัน <laughs> ก็
ฮะ
ไม่ได้อยู่ในสหประชาชาติ
ฮะทีนี้ไม่รู้จะเอาองค์กรไหน
ไม่ได้เป็นประเทศในความหมายของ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 สหประชาชาติเขา
คือคือเราเรา ฮะไม่ได้เป็นประเทศใช่ฮะคือถ้าเราหวังสหประชาชาติก็ดูเหมือนว่าที่ผ่านมามันก็ไม่สำเร็จอาจารย์แต่ก็อยากจะหวังต่อไปว่าว่าคือเหมือนกับเขาก็คือที่สัมภาษณ์อาจารย์สราวุธที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะฮะคือท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงท่านก็บอกว่าสหประชาชาติมีงานวิจัยดีๆมากมายแต่ก็ถูกเก็บไว้ในลิ้นชักอันนี้สำนวนนะคือถูกดองไว้ในลิ้นชักไม่ได้ถูกหยิบมาปฏิบัติจริง มันก็คล้ายๆกับเมืองไทยเวลาเราอยากจะปฏิรูปอะไรก็ตามนะอาจารย์นะพอ
ครับ
พอดู paper กันเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในเก๊ะก็ไม่ได้ทำสักทีเหมือนกันเลยไม่มีผิดฮะอาจารย์ ในขณะเดียวกันอาจารย์ครับถ้ามันวน loop แบบนี้มันเป็น loop ที่มันยังไม่จบสิ้นอยู่วนอยู่ใน loop ใน loop อาจารย์คราวนี้ที่มันต่างไปคือมีประเทศไทยเข้ามาเกี่ยวด้วยอาจารย์ครับ
คือประเทศไทยนี่น่าห่วง
เออ
คุณว่าผมว่าน่าห่วงตรงไหนวะ
โอ้โหอาจารย์สงสารคนสงสารคนตายอืม
เดี๋ยวเราพอทราบไหมน่าห่วงตรงไหน
ฮะ ก็เนี่ยแหละฮะอาจารย์
ไม่ทราบใช่ไหมผมบอกให้
อ่าไม่ ฮะ
น่าห่วงตรงที่เรามีนายกชื่อเศรษฐา
โอ้ <laughs> อาจารย์วกเข้าเรื่องยังไงฮะ
ใช่ เพราะว่าท่านไม่มีความรู้เรื่องยุทธศาสตร์การรบไปพิธีรีตรองทางการทูต
อ๋อ
อยู่ดีๆไปบอกรัฐมนตรีไปบอกกับนายกมาเลเซียมั้ง
ฮะ
บอกให้ไปช่วยเจรจาเรื่องตัวประกันกับกลุ่มฮามาส
ฮะ
อยู่ดีไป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 ขอร้องเขาอย่างนั้นได้ยังไง
ฮะ
ไอ้ไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องของพิธีรีตรองนะกระทรวงการต่างประเทศควรจะเตรียมกับท่านนายกว่าเวลาไปพบปะผู้นำเนี่ยในการเยี่ยมเยียนในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ควรจะมีกรอบการเจรจาการพูดคุยว่าไงบ้าง
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างมาเลเซียกับกลุ่มฮามาสเป็นยังไงเพราะการพูดในลักษณะนั้นก็เหมือนว่ามาเลเซียรู้จักกลุ่มฮามาส
อืมอืมอืม
สามารถที่เจรจาได้
อืมอืมอืม
นึกออกไหม
อืม
ทีนี้ลองลองลองนึกสิถ้าเป็นคุณประยุทธ์เนี่ยเขาสั่งการได้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเพราะเป็นทหาร
ห้า
แต่คุณเศรษฐาเนี่ย ก็อาจจะ สร้างบ้านมาก็จะไปพูดได้ยังไงว่าเรื่องหนึ่งนับหนึ่งนับไม่ถูกนะ
ห้าห้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เศรษฐาควรจะทำมากที่สุดก็คือฟังข้าราชการประจำที่เขามีประสบการณ์
อืมอืมอืม
ทีนี้รัฐมนตรีกลาโหมนั้นเป็นสุทินอีก
โอ้อาจารย์จริงๆอันนี้เข้าใจ
สองเด้งอีกเงอะงะไม่รู้จะไปสั่งการยังไง สั่งผิดสั่งถูกอีกความเสียหายเกิดขึ้น
อืม ซึ่งเดี๋ยวมันจะมี
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่คือปัญหาของของของผู้นำของประเทศเรา
ฮะ
ในสถานการณ์การรบเนี่ยมันควรที่จะไม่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 ใช่มีผู้นำที่ ขาดคุณสมบัติในการที่จะรู้เรื่องยุทธศาสตร์ในการรบแต่ไม่ใช่ว่าเศรษฐาเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ในสถานการณ์เช่นนี้นะ
ครับ
แต่ควรที่จะใช้บุคคลที่เหมาะสม และไม่ควรที่จะเร็วไปในการพูดในเรื่องต่าง้
โอ โอ้อันนี้อันนี้ขีดเส้นใต้อาจารย์ไม่ควรเร็ว อันนี้คือไม่ควรเร็ว
ๆในเรื่องต่างๆเห็นไหมพอสงครามเกิดขึ้นขึ้นเลย
ถูก
ทวิตเตอร์
ห้าห้าห้า
ถูกไหม
ครับ
ประนามเลย
โอ้อันนี้ก็
แล้วตอนนี้คุณจะไม่ให้เขาเจรจาไงคุณประนามเขาอยู่อ่ะ
ห้าห้าก็ต้องพยายามมาหาทางคลายให้มันเบาลงคือ
ได้
คือคือความที่รีบพูดแล้วตอนนั้นเนี่ยเราเองเสียหายแล้วมีตัวประกันถ้าเกิดเขาโกรธแล้วเขาฆ่าตัวประกันนี่ดูไม่จืดเลยนะอาจารย์
คือคืออย่างนี้ มันดูเท่ไงมันดูเท่
โอเทไม่ได้ยามนี้อืม
<laughs> ก็ท่านมือใหม่หัดขับไง
<laughs> เข้าใจฮะโอ้เจตนาดีแต่ว่าแต่ว่า
ไม่มีประสบการณ์คนไม่มีประสบการณ์ก็เป็นเช่นนี้
เฮ้ยอืมอืมอืมอันนี้ต้องค่อยๆนะฮะต้องค่อยๆอันนี้เข้าใจครับอาจารย์ฮะ ความที่เราเองก็ไม่เคยมี ประสบการณ์แบบนี้เลย คือคนไทยพยายามจะคิดย้อนกลับไป คือคนระดับ ห้าพัน คนที่อยู่ใกล้ฉนวนกาซา คืออยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามหมื่น อาจจะถึง ห้าหมื่น แบบนี้หนีเข้าไปไม่ได้ผ่านการนับจริง จะกี่หมื่นก็ตามถือว่าเยอะสุดเลยฮะอาจารย์ แล้วก็คนตายก็เยอะสุดตอนนี้ หมายถึงเยอะที่สุดในโลกที่ไม่ใช่ชาวอิสราเอล รองลงไปก็เป็นสหรัฐอย่างที่ว่า
ครับ
ตัวเลขอาจจะขยับก็ว่าไป ทีนี้ไอ้การจะขนคนออกก็ก็ช้าเพราะว่าคนเราเยอะ แต่ก็มีหลายประเทศที่คนเยอะ และยังมีตัวประกันที่ถูกจับไว้จริงๆก็มีหลายประเทศแต่ของเราก็เยอะสุดจริงๆครับอาจารย์
ครับ
อืมฮะ
คือ ความจริงเนี่ย ไอ้ไอ้การเจรจาเนี่ยถ้าสมมุติว่า เรารู้ว่าควรจะทำยังไงเนี่ย การเจรจาในง่ายสุดเนี่ย ก็คือการเปิดทางให้คนอพยพเข้าประเทศข้างเคียง
ฮ่าฮ่าฮ่าจอร์แดนอียิปต์
ง่ายง่ายกว่าการที่จะให้คุณต้องรอเครื่องบินมา
ครับครับออกออกไปที่ปลอดภัยหรือว่าไปที่ไปที่จอร์แดนก่อน
ใช่ คุณต้องเอาอันนี้ก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าครับ
ถ้าคุณไม่ทำข้อที่หนึ่งได้เนี่ยคือคุณต้องเรียงลำดับความสำคัญ ว่าหนึ่งให้ทำยังไงให้เราปลอดภัยคือต้องย้ายคนออกไปก่อน
ครับ
คนจะออกไปทางอียิปต์ทางทะเลทางไหนที่ออกได้เนี่ยค่อยเขาว่ากันไปอีกทีถ้ามีอียิปต์ทางเดียวคุณก็ต้องเจรจากับอียิปต์
อืม ฮ่า
เจรจากับปาเลสไอ้เจรจากับอิสราเอลให้เปิดทางให้คนไทยเข้าไปอียิปต์ให้ได้
ฮ่าฮ่าฮ่าอียิปต์อยู่ทางใต้เอ่อ
ใช่ใช่ใช่
จอร์แดนอยู่ตะวันออกก็ก็ไปจอร์แดนก็ได้บางประเทศเขาก็ไปจอร์แดนกันแล้วครับอาจารย์ฮะเพราะว่าจอร์แดนก็อืมอืม
ได้ได้ไปอ่าไปจอร์แดนก็ได้
ครับครับใกล้ด้วยฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีง่ายที่สุดก่อนที่จะเอาเครื่องบินไปรับคนเนี่ย
ครับ
นะครับถ้าคนอพยพออกมาก่อน เพราะการที่เอาเครื่องบินไปรับเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องจำนวน
จำนวนฮะใช่ฮะ
เครื่องบิน
ครับ
สองความสุ่มเสี่ยงในการเดินทางการรอเวลาที่ต้องอยู่ในพื้นที่ที่มีการ ต่อสู้กันเนี่ยมันอาจจะทำให้การบาดเจ็บล้มตายมากขึ้น
ฮะ อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้นะผมว่าผู้นำที่เขา ชาญฉลาดเนี่ยเขาอพยพผู้คนก่อนให้ไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อน
ครับครับแล้วผู้คนเราเยอะซะด้วยฮะฮะฮะอาจารย์ครับอืม
ต้องคิดอย่างนั้นก่อน ผมขออภัยนะที่เหมือนกับ
อันนี้
พูดถึงท่านนายกในลักษณะที่ท่านไม่มีความสามารถ
อืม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 ซึ่งในแง่ของนักบริหารเนี่ยเราไม่รู้ทุกเรื่องแน่ๆอาจารย์คือคุณเศรษฐาเนี่ยผมเชื่อว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วอะถ้ายังตั้งเป้าเรื่องการค้าขายอยู่เลยซึ่งก็ไม่แปลกก็ใช้ความสามารถในในแง่ของการเป็นนักธุรกิจก็ยังเถียงกันเรื่องเงินดิจิตอลกันอยู่แล้วก็พูดกันเรื่องการค้าขายก็จะเป็นเซลแมนอยู่พอมาถึงวันนี้เอาตายแล้วต้องมาเป็นคนที่
ครับ
ดูแลเรื่องปฏิบัติการทางการอพยพผู้คน
ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ห้าฉับพลันทันใดกลับตัวไม่ทันอาจารย์ดังนั้นคำแนะนำข้อแรกคือ
เอา เอาอย่างนี้คุณวัฒนพงศ์ความหมายคุณวัฒนพงศ์
ฟังผู้เชี่ยวชาญถูกไหม ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช้ common sense ใช้ ไอ คิว แค่สิบยี่สิบสามสิบก็พอ ว่าสงครามเกิดขึ้นเนี่ยคุณต้องทำอะไรแรกอันดับแรก
ฮ่าช่วยคนก่อน
ให้คนไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อนถูกไหมครับ
อืมอืมครับครับ
อพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยก่อนอันนี้มันอยู่แล้ว
ฮ่า
คุณก็ดูช่องทางมีอะไรล่ะประเทศไหนตรงไหนที่จะติดต่อได้เข้าไปเลย
ครับ อืมอืมอืมฮ่า ฮ่าแหมพออาจารย์พรชัยพูดว่าท่านนายกก็มาจากนักธุรกิจเอ่อรัฐมนตรีกลาโหมท่านเป็นครูอาจารย์คุ้มใจ
แต่แต่แต่ถ้ามาจากนักธุรกิจเนี่ย
ฮะ
และยอมที่จะไม่แสดงตนแสดงตัวเองว่ามีความสามารถเหลือล้นเนี่ยมันก็ไปได้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ถ้าตัวเองนี่ต้องการที่จะเป็นฮีโร่เป็นคนเก่งคนเอ่ออะไร เป็นที่นับหน้าถือตาของประชาชนชาวไทยว่าข้าพเจ้านายกรัฐมนตรีเนี่ยพระเจ้าทำเต็มที่เรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วเนี่ย มันจะแย่
โอ้ over confidence อาจารย์เดี๋ยว
ใช่ใช่ over confidence ตรงนี้คือสำคัญถ้าคุณไม่รู้คุณก็ใช้คนที่รู้ก็ทำ
พลาด ฮ่า
เรื่องคุณที่รู้เขาบอกคุณแล้วคุณค่อยพูด
ฮ่าฮ่าฮ่า
คุณคือคือเป็นนายกพูดตามใจไม่ได้ต้องถามกระทรวงต่างประเทศก่อนว่าพูดอย่างนี้ดีไหมอย่างนั้นดีไหมผมจะทวิตข้อความนี้เป็นไงจะมีผลกระทบยังไงมันต้องคิดอย่างนี้
โอ้โลกสมัยนี้มันเร็วซะด้วยเนอะอาจารย์
ใช่ถ้าคุณ
พอ พอทวิตเตอร์พอ
ออกไปแล้วเนี่ยมันไปไกลแล้วคุณต้องถาม
X อืม
ถามกระทรวงที่เขารับผิดชอบอยู่ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงประเทศว่าข้าพเจ้าเนี่ยควรจะทำอย่างไรในสถานการณ์อย่างนี้
จริง เออจริงจริง
ไปถามทางทหารว่าข้าพเจ้าควรทำยังไงในสถานการณ์เช่นนี้
ห่วงสองข้อเลยนะอาจารย์ห่วงข้อแรกเนี่ย คือห่วงทิศทางที่ท่านนายกนำประเทศอันนี้เราก็ห่วงธรรมดาก็ห่วงอยู่ ก็กระทรวงต่างประเทศก็พยายามกลับลำห่วงที่สองเนี่ยอาจารย์ผมไม่อยากจะพูดเลยแต่มันต้องพูด คือตอนคุณทรัมป์ที่ที่ทะเลาะกับอิหร่านเนี่ย ก็ถูก โลกมุสลิมถูกอิหร่านเนี่ยเขาหมายหัวไว้เลยนะดังนั้นการลงจากประธานาธิบดีแล้วประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยต้องมีคนเดินตามตลอดเวลามีหน่วยรักษาความปลอดภัยเอาไว้ตลอดเพราะว่ามันมีอันตรายตามมาแล้วคุณเศรษฐากำลัง on tour เนี่ย <laughs> ไปยังหลายๆประเทศเนี่ยจริงๆผมไม่อยากจะพูดแต่ผมก็อด อดเตือนไม่ได้ว่า ว่าเรื่องนี้มันร้ายแรงกว่าที่คิดเพราะว่า ถ้า ประเทศมุสลิมเวลาที่เขาเขาก่อการใดๆเขาไม่ได้คิดว่าเขากำลังก่อการร้ายนะอาจารย์เขากำลังคิดว่าเขาปกป้องศาสนาเขาปกป้องแผ่นดินเกิดเขาเขากำลังเขากำลังสละชีวิตเพื่อไปได้พบพระเจ้าในทางที่ใช้ความรุนแรงซึ่งแน่นอนว่าชาวมุสลิมก็บอกมันไม่ถูกหรอกการใช้ความรุนแรงมันไม่ถูกแต่มันก็มีข้อที่เอามาอ้างกันสำหรับคนที่ใช้ความรุนแรงเช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าเป็นห่วงอาจารย์ครับอืม
คือ ใช่ใช่ ครับ ครับ สิ่งอันแรกที่นายกรัฐมนตรีเราก็ต้องทำก็คือ ตัดการเจรจาบางส่วนออกไปซะแล้วขอตัวเขากลับมาประเทศไทยก่อน
ห้า ห้าห้า
ถูกไหม
อืม
คุณจะมาสั่งการจาก
อืม
มาเลเซีย ให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศโทรไปหาคุยกันมันไม่ได้คุณต้องมาอยู่ที่เกิดเหตุคือประเทศไทยกลับมาแล้ว
อืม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 
นี่ไม่ยอมกลับยังนั่นอยู่อยู่ที่มาเลเซียไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่ผมก็ไม่ทราบ
อืม ห้าห้า
ไอ้ตรงนั้น
on tour อยู่อาจารย์ครับอืมอืมก็
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็คือประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ยเอ่อยังไม่มีไง
อืม
คือเคยทำบ้านขายวันดีคืนดีจับพลัดจับผลูมาได้เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ ต้องงงไปหมดอยู่แล้ว
อืมอืมตอนนี้อาจจะ
ไม่รู้อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตอนนี้อาจจะอาจจะมึนจริงอาจารย์อันนี้เข้าใจเข้าใจสภาพความมึน
คือต้องรู้ว่าอะไรคืออย่างน้อยที่สุดต้องรู้อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าและข้อที่สองก็คือต้องรู้ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยจะใช้ใครให้เกิดประโยชน์กับประเทศ
อืมอืม
ถ้าตัวเองนี่ไม่สามารถ
อืมอืม
เมื่อตัวเองไม่สามารถไม่ต้องแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ฤทธิเดชออกมา อย่าปล่อยของ
อย่าปล่อยของนิ่งๆก่อนคือคือนิ่งหมายความว่าไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่านิ่งไปเลยแต่ว่าหมายถึง slow but sure ใช่ไหมอาจารย์ slow but sure หมายถึงว่า
ใช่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 
ช้าหน่อยแต่เอาชัวร์
นะครับก็ต้องถามถามข้าราชการประจำมันก็จะมีข้าราชการประจำอย่างไว้ทำไมอ่ะ
อืมอืม
เขาประสบการณ์สะสมมาตั้งนานทีนี้ท่านเป็นคน over confidence ไม่ใช่คนมี confidence นะ เป็นคน over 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 confidence คือท่านคิดว่าท่านเนี่ยประสบกับไอ้แสนสิริที่ท่านปลื้มใจเป็นนักหนาและพระเจ้าเก่งที่สุดในโลกแล้ว
โอ้ เอาเดี๋ยวผมกำลังจะไป
หนักไปป่ะไม่รู้
หนักอาจารย์ <laughs> อันนี้ทั้งเตือนทั้งปรามทั้ง ตำหนิทั้งโอหลายๆอย่างพร้อมกันอาจารย์ ผมจะไปเงินหมื่นดิจิตอลต่อที่ผมเลยรู้สึกว่าเหลือสองสามนาทีเท่านั้นเองอาจารย์
ได้ได้
เออ เอาสักนิดนึง คือปรากฏว่าอาจารย์พรชัยเทพปัญญาไม่รับเงินหมื่นดิจิตอล อันนี้ข้อมูลนี้ก็แพร่ออกไปในขณะที่ ก็มีการต่อเนื่องกันมานะครับ ว่าเรื่องไปถึงปปช เพื่อให้ปปชเนี่ยใช้กฎหมายเนี่ยดูแลกันต่อไปว่ามันมีการป้องปรามความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ อันนี้ผมก็ใหม่สำหรับผมเช่นเดียวกันนะครับ อาจารย์ว่าว่าเอ๊ะมันมีกฎหมายที่ป้องปรามนโยบายที่รัฐบาลประกาศไว้ล่วงหน้าได้ด้วยเหรอฮะอาจารย์
คือปปชเขามีหน้าที่ดูนโยบายนะ
ฮึมฮึมฮึม
ของพรรคการเมืองแต่ละพรรคความเป็นไปได้ความที่จะทำให้เกิดปัญหากับประเทศเนี่ยเขาก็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 มีมีสิทธิ์ดูในนโยบายนั้น
ครับ
ผิดกฎหมายไหมอะไรไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเป็นหน้าที่โดยตรงกกตเลยเอ้ยปปชเลย
ห้า
ยักโบโบกกตด้วยต้องปปชและกกตด้วย
ครับ ครับ
เขากลัวว่ามันจะมีการทุจริตไหมจากไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมา
ฮะ ฮะ
แต่ที่ผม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 คิดว่าถ้าผลสุดท้ายมันจะไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญ
โอ้ครับ
เหมือนกับไอ้สมัยยิ่งลักษณ์ไงที่เราจะเอาเงินมาทำเรื่องป้องกันน้ำท่วมอ่ะ
อืมอืม
จำได้ไหมฮะ
จำได้ฮะ
ที่ที่จบที่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ที่เป็นโมดูลต่างๆ อืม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 ฮะ
ครับ ทีนี้เนี่ยผมฟัง รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังรู้สึกสบายใจขึ้นมาหน่อย
ครับ
คือท่านก็อ่อนอ่อนลงอ่ะแล้วก็บอกว่าต้องลงทะเบียน
ใช่ลงทะเบียนกันก่อน
เพราะฉะนั้นเมื่อมีการลงทะเบียนมาเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าผมก็ไม่ต้องไปทำหนังสือถึงท่านนายกแล้วว่าข้าพเจ้าจะไม่ขอรับ เพราะว่าผมก็ไม่ลงทะเบียนมันก็จบถูกไหม
<laughs> ใช่ใช่คือ
เพราะผมเองไม่ใช่ว่าจะไปหาเรื่องท่าน
ครับ
เพราะเราบอกว่าจะให้ทุกคนเนี่ยแล้วบอกว่าจะให้ผมเลยโดยที่ผมไม่ได้ไม่ได้ต้องลงทะเบียนเนี่ยผมไม่เอา
ฮะ อืมอืมอืม
แต่ถ้าผมลงทะเบียนผมก็โอเคไม่ต้องทำหนังสือถึงท่านแล้ว
ห้าโอเค
ก็ผมไม่ลงทะเบียนมันก็จบมันก็ไม่ไม่มีเรื่องอะไร
ฮะฮะ
นะครับแล้วผมคิดว่าผลสุดท้ายมันก็น่าจะไปสู่กลุ่มบุคคลที่มีต้องมีความต้องการ
ครับ
มากกว่า
ครับ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับอาจารย์ มีความเป็นไปได้ว่าเศรษฐกิจจะผันผวน จนกระทั่งเรื่องเงินหมื่นดิจิตอลอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราเถียงกันอาจารย์ เพราะว่าวิกฤตที่มันจะตามมาจากศึกครั้งนี้เนี่ยอาจจะใหญ่หลวงกว่าที่เราคิดไปอีกครับ ยังไม่ทราบว่ามันจะใหญ่ลึกก้นมันอยู่ตรงไหนเลยด้วยซ้ำไทยรัฐบอกว่าปปชตั้งกรรมการศึกษาแจกเงินหมื่นดิจิตอลชี้แนะเตือนครม.ภูมิธรรมเดินหน้าเตรียมร้านธงฟ้าคือบอกว่าปปชก็ตั้งแท่นสกัดทุจริตมันเป็นการป้องปรามอย่างที่เราว่ากันถูกไหมอาจารย์ครับ
ครับใช่ใช่ครับ
ครับผม ขอบคุณอาจารย์พรชัยครับ เดี๋ยวเราคุยกันใหม่ครับวันนี้โอ้รุนแรงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณราชพงศ์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand